ต่อไปข้อที่ 21 มาต่อกันเลยนะครับน้อง เขาให้อะไรมา A New York police officer is armed with a gun and a club นะ with gun and a club อันดับแรกต้องแก้ไขตัวก่อนนะ ถ้าเกิดน้องเห็นดีๆนะน้องจะเห็นเลยว่ามันมีสักอย่างหนึ่งที่พี่ผิด ที่พี่ทำผิด ซึ่งพี่ก็ต้องขอโทษในที่นี้คืออะไร นิวยอร์กต้องเปลี่ยน N เป็นอะไร N ใหญ่ใช่ไหมนิวยอร์กชื่อเมืองใช่ไหม เมือง ประเทศ เขต หรืออะไร หรือทวีปนะ รัฐด้วย ภาษา ต้องตัวใหญ่ขึ้นหน้า ตัวใหญ่ อย่างนิวยอร์กต้อง NY NY อย่างนี้เลยนะ E New York Police Officer คืออะไร ตำรวจใช่ปะก็คือตำรวจแหละเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนทนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจ is armed with arm ในที่นี้คืออะไร ก็คือมีคนใช่ป่ะ arm ในที่นี้คืออะไร ก็คือพูดถึงแขนเขาใช่ไหม แขนเขามีอะไร แขนเนี่ยประดับไปด้วยอะไร a gun ปืนใช่ไหม ปืนนะ ตูมตูมตูมนะ ก็คือว่าที่ตรงแขนเนี่ยจะประกบนะ จะมีปืนเนี่ยติดแขนตลอดเวลา arm ในที่นี้คือเอาอะไรที่อยากมาแปะแขนนะ เอาอะไรที่อยากมาติดแขนประดับแขนไว้ arm with a gun and a club club ในที่นี้คืออะไร เราต้องรู้นะครับว่า club ในที่นี้คือพวกดาบนะ พวกหอก ธนูนะ ไอ้พวกที่มันเป็นแบบที่มันเป็นแบบด้ามที่มันเป็นด้ามอะที่มันเป็นด้ามแล้วก็มีแหลมทุกอย่างนั่นเรียกว่าคลับนะ แต่ไม่ใช่ไม้กอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยนะ คลับบางอันอาจจะแปลว่าไม้กอล์ฟก็ได้นะ golf club เนี่ยก็หมายถึงว่าชุดไม้กอล์ฟก็ได้ แต่ในที่นี้ครับก็คืออะไรที่อย่างที่มันเป็นแท่งๆอ่ะแล้วก็มีแหลมๆก็คือพวกดาบพวกหอกพวกธนูเป็นต้น หรือพวกมีดนะ โอเคแล้วเรามาดู choice กันดีกว่าว่าอันไหนที่มันมีความหมายเหมือนกับอะไร ดาบหอกธนูนะ เออขอเสริมอีกนิดนึง ถ้าเกิดสมมติว่าน้องหลายคนเนี่ยไม่รู้ตอนแรกพี่อ่านพี่ก็อะไรวะเนี่ยคลับในที่นี้คืออะไรเพราะน้องทุกคนเลยคิดถึงอะไร คลับบาร์อะไรปาร์ตี้ทั้งหลายแหล่ใช่ป่ะ เออ น้องหลายคนไม่รู้ ถ้าเกิดไม่รู้เนี่ยน้องก็ลองนึกดูว่า มันจะเป็นคลับอย่างนั้นได้ไหมในเมื่อมันมีการอยู่ก็หาดูบริบทใช่ไหมเราต้องคิดว่าอะไรที่มันคล้ายกับอะไร ที่มันคล้ายกับปืนแล้วกันนะ ลองเดาๆอย่างนั้น ถ้าเกิดสมมติน้องไม่รู้จริงๆว่าคลับในที่นี้แปลว่าอะไรนะ น้องต้องเดาๆไปก่อนว่าอะไรที่อย่างที่มันคล้ายๆปืนเนี่ยถึงจะเป็นคลับในที่นี้ใช่ปะโอเค เรามาดู choice ก่อนนะ ให้น้องคิด 15 วินาทีว่าจะเป็นอันไหน ให้มาน้องคิดทั้งหมด 15 วินาที มาดูกันหน่อยที่ข้อหนึ่ง I always work out at that sports club. I work out work out ว่าอะไรครับน้อง ออกมาทำงานหรือเปล่า ออกมาไง เอาออกมาไหมทำงาน ไม่ใช่นะ work out ไม่ได้แปลว่าออกมาทำงานนะ work out แปลว่าอะไร แปลว่าออกกำลังกาย At คือที่ไหน ที่ไหน ที่ไหน that sports club sports club ในที่นี้คืออะไร สโมสรกีฬา ฉันมาออกกำลังกายที่สโมสรกีฬาที่นี่เป็นอะไร always คืออะไร เป็นประจำ ตลอดเวลา always ที่นี้แปลว่าอะไร แปลว่าเกือบเกือบ100%นะครับ สโมสรกีฬาคือ sports club นะ sports club คือสโมสรกีฬา club ที่นี้แปลว่าอะไร สโมสร ใกล้เคียงกับดาบหอกไหม เดี๋ยวมาดูกัน อาจจะใกล้เคียงที่สุดก็ได้ใครจะไปรู้ ข้อที่สอง He was hit with a heavy club. He was hit คืออะไร เขาถูกอะไร ถูกชนนะ หรือโดนแทงก็ได้ hit เนี่ย คืออะไรสักอย่างมาชนมันเนี่ย with a heavy club heavy อะไร หนักใช่ป่ะ club คืออะไรไม่รู้ เว้นไว้ก่อนนะ ข้อที่สาม His new golf club is very expensive. ขีดก่อน expensive แปลว่าอะไรครับน้อง แปลว่าราคาแพง ถ้าเกิดถูกภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร cheap หรืออะไร reasonable price เออราคาเนี่ยมันสมเหตุสมผลนะ อันนี้ความหมายเหมือนกันคือแปลว่าถูกนะ expensive คือแพงนะ His new golf club is very expensive ตะกี้พี่บอกไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนที่เฉลยไอตัวโจทย์เนี่ยว่าอะไร ว่าคลับอีกชุดหนึ่งอีกความหมายหนึ่งคืออะไร ชุดกอล์ฟใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันคือแปลว่าอะไร ชุดไม้กอล์ฟ ชุดหนึ่งประกอบด้วยอะไร ไม้สำหรับพัตใช่ป่ะ พัตไม้สำหรับอะไรสำหรับ approach นะ สั้นๆ หรืออะไร หรือ tee off ก็ได้ ตีไกลๆเนี่ย 1W 2W 3W 1L 2L 3L 4L 5L อะไรอย่างนี้เป็นต้น PW อะไรพวกเนี้ย ใครที่เล่นอะไร ใครที่เล่นปังย่าเนี่ย สนุกเลยน้อง ถนัดเลย แปลออกชัวร์ golf club นี่แปลว่าอะไรใช่ไหมแปลว่าชุดไม้กอล์ฟนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 The next card player is waiting for a club นะ The next card player คืออะไร ผู้เล่นการ์ดคนต่อไปใช่ไหมผู้เล่นการ์ดคนต่อไป Is waiting กำลังรออะไร รออะไร รอจุดจุดๆรอ for อะไร a club คืออะไร สำรับนะในที่นี้แปลว่าสำรับไพ่ การ์ดหลายอันใช่ไหมมี52ใบอ่ะปุ๊บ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 คูณ52เนี่ย คือเรียกว่าอะไรหนึ่งสำรับใช่ปะก็คือ a club of God เหมือนกัน อันนี้ที่บอกว่าสำรับไพ่ ตัดอันไหนนะ เห็นอย่างนี้แล้วตัดอันไหนได้บ้าง ตัดอันนี้เลยสโมสรไม่เกี่ยวกับดอกหากดาบหอกโทษ ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมไม่เกี่ยวกับดาบหอกไม่เกี่ยวกับดาบไม่เกี่ยวกับดาบแล้วก็ไม่เกี่ยวกับหอกเลยสักนิดเดียวใช่ไหมครับน้อง ตัดทิ้งไปเลยปึ๊บ อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วสำหรับไพ่น้ำโคตรไม่เกี่ยวเหลืออะไร เหลือไม้กอล์ฟกับอะไร กับข้อ2คนนี้ตอบข้อ2ครับเพราะอะไร He was hit with a heavy club หมายความว่าไง โดนดาบหรือโดนมีดแทงอย่างแรงนะ อย่างแรง heavy เนี่ย อาจจะมีขนาดใหญ่หรือว่าโคตรแหลมเลยว่ะนะ with a very he was hit ที่นี้คืออะไร ถูกแทงนะ มีความหมายเหมือนกับนี่เลย arm with a gun and a club นะ ดาบหอกธนูไง เอาไว้แทงใช่ไหมพอแทงเสร็จเรียกว่าโดน hit นะ hit อย่างเงี้ยสมมติว่ามีคนยิงปืนมาบุ้ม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 ตูม hit อันนี้คือ hit นะครับ ตอบข้ออะไรครับน้องข้อนี้ตอบข้อ นี้ตอบข้อ2นะครับ จดก่อนแป๊บหนึ่ง มาดูต่อกันนี้ข้อ 22 เลยดีกว่านะ The SWAT team คืออะไรไม่รู้อะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรน้อง น้องรู้ไหมมันคืออะไรครับน้อง SWAT พี่ไม่รู้เลยไม่รู้จักเลยฮะ หลายคนบอกหลายคนตอบให้พี่หน่อยได้ไหม พี่รู้นะว่าทุกคนรู้บอกมาเลยหืมแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าอะไรเอ่ย The SWAT หลายคนเคยเห็นในหนังใช่ไหมไอพวกหนังต่อสู้ action film หรืออะไร พวกเกมนะ พวกเคาน์เตอร์นะ แต่ไม่มีใน World of Warcraft ไม่มีนะ มีพวกเคาน์เตอร์มีพวกอะไร Half Life สมัยก่อนใช่ปะ Half Life สมัยก่อน action ทั้งหลายแหล่เนี่ย จะเห็นอะไร SWAT เดี๋ยวบอกว่ามันคืออะไรนะ The SWAT team is forcing the criminal to release the little girl. Is forcing คืออะไร force ที่นี้ว่าอะไร force แปลว่าแรงใช่ไหม แต่มันมีความหมายหนึ่งแปลว่ากดดันนะ เขาเนี่ยกำลังกดดัน แต่คำนี้เขาไม่ได้ถามยังไม่ได้ขีดเส้นใต้ รอดไปเพราะออกมานี่มึนชัวร์ is forcing คืออะไรกำลังกดดันนะ the criminal ก็คืออะไร criminal แปลว่าอะไร crime แปลว่าอะไร crime แปลว่าอาชญากรรม criminal แปลว่าอาชญากร ถ้าเกิดจะให้แปลเป็นภาษาบ้านๆนะ แปลว่าอะไร แปลว่าโจร หรือแปลว่าอะไร ผู้ร้ายนะ crime แปลว่าอาชญากรรมใช่ไหม criminal แปลว่าอาชญากรหรือโจรหรือผู้ร้ายนะ เหมือนกัน to release ในที่นี้คืออะไรครับน้อง to release release แปลว่าอะไร ปล่อยนะ release แปลว่าปล่อย the little girl the little girl หมายความว่าไง เด็กสาวนะ สาวน้อยนะ แปลแบบโหดๆแล้วกันนะ แบบหื่นๆสาวน้อย ผู้น่ารักนะครับ ตอนนี้รู้แล้วว่าปล่อยในที่เนี้ยคือ release ใช่ไหม แต่ว่าพี่อยากให้ความรู้น้องนิดนึงคืออะไร อันนี้ไม่บอกนะแปลว่าอะไรนะ ไปหาเอาเองสำหรับคำนี้ ถ้าเกิดลองดูแล้วจะต้องอ๋อเลยนะ SWAT คือต้องมาจากอะไร คำนี้พี่ก็ไม่รู้หรอก แต่ถ้าเกิดจะให้แปลนะ แปลว่า มันย่อมาจากอะไรก่อน เป็น acronym นะ เป็น acronym อะไรคือ acronym ครับน้อง อักษรย่อ acronym แปลว่าอักษรย่อ synonym แปลว่าอะไร synonym คำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน Antonym แปลว่าอะไร เคยเห็น anti แปลว่าอะไร anti หรือ anti แปลว่าอะไร แปลว่าต่อต้านใช่ไหม ต่อต้าน หรืออะไร ตรงกันข้าม นะ antonym แปลว่า antonym แปลว่าอะไรครับน้อง antonym แปลว่าคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน เห็นไหมได้ศัพท์เพิ่มมาสี่คำมานะน้อง จะเห็นว่าข้างหลังมี nym หมดเลยใช่ไหมพี่เข้าใจว่าอันนี้เป็น suffix นะ suffix nym แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า name ถ้าให้พี่เดานะ nym มาจากคำว่า name ถ้าให้เดา nym มาจากคำว่า name นะ ก็คือที่อย่างอักษรย่อคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันคำที่มีความหมายตรงข้ามกันใช่ไหมครับน้อง และ SWAT นี่มันไม่ได้มาจากอะไรอะ acronym of อะไร มาจากคำว่า special weapons and tactics กองกำลังอะไร กองกำลังอะไรไม่รู้นะ ที่เก่งทางด้านอะไร เก่งเก่งในเรื่องอะไร อาวุธ weapon and tactic และอะไร ลูกเล่นนะ พูดง่ายๆคือตำรวจ ตำรวจที่เก่งมากนะ ตำรวจที่เก่งมากนั่นเอง จบแค่นั้นแหละนะ SWAT The SWAT is forcing the criminal to release the little girl และอันไหนที่มันมีความหมาย release เหมือนกับคำว่าปล่อยออกมานะ ข้อที่หนึ่ง I can't อะไร I can't หรือ I can't ก็ได้ I can't wait ฉันรอไม่ได้แล้วนะ ฉันรอไม่ได้แล้วสำหรับอะไร for อะไรสำหรับอะไร Jess นะ Jess ในที่นี้คือ Jessica to release her new album her new album แปลว่าอะไร อัลบั้มเพลงใช่ไหมอัลบั้มเพลง แปลว่าเจสสิก้านี่ she เป็นอะไร she เป็นอะไร she เป็นนักร้องอ่ะ singer นะ she เป็นนักร้อง to release คืออะไร ปล่อยเพลงออกมา นะครับ ปล่อยเพลงออกมา ปล่อยเพลงออกมา ต่อ ข้อที่2 please join hands to ask China to release fewer greenhouse gases ช่วยอะไร ช่วยกันอะไร ช่วยกันร่วมใช่ไหมช่วยกันร่วม please join ได้โปรดช่วยกันร่วมมือนะ ช่วยกันร่วมมือ ร่วมมืออะไร to ask ถาม หรือแปลว่าอะไรในที่นี้ แปลว่าอะไร ขอร้องนะ แปลว่าขอร้อง to ask China คือจีนนะ ขอร้องประเทศจีน to release fewer greenhouse gases greenhouse gas คืออะไร แก๊สอะไร เรือนกระจกนะ เรือนกระจก fewer คือน้อยลงหน่อย ร่วมมือช่วยกันขอร้องประเทศจีนให้อะไร ให้ปลดปล่อย release เป็นที่ว่าปลดปล่อย แก๊สอะไร แก๊สเรือนกระจกให้อะไร ให้น้อยลงนั่นเองนะครับ ข้อที่3อะไร The public want the governor to release updates on the accident. The public คืออะไร ประชาชนคนเรานี่แหละนะ ประชาชนคนธรรมดานี่แหละ want the governor คืออะไร รัฐบาล หรือส่วนปกครองก็ได้ ส่วนปกครองพวกฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายปกครองบริหารประเทศนะ พวกบริหาร to release updates หมายความว่าอะไรอัปเดตในที่นี้คืออะไร ก็คืออัปเดตแหละ อัปเดตคืออัปเดตนะ on the accident คืออะไร เหตุการณ์ แปลว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์รถชนหรือเหตุการณ์ตึกถล่มอะไรเงี้ย ก็อยากจะขอร้องให้อะไร ให้ทางรัฐหรืออะไร ทางผู้บริหารเนี่ย ได้ปล่อยข้อมูลออกมาบ้าง คืออะไร ปล่อยเหมือนกันนะ ปล่อยอัปเดตล่าสุด โอเค The aim ข้อ4 the aim aim ในที่นี้แปลว่าอะไร aim แปลว่า goal นะ ไม่ใช่ go O L D ทองนะ G O A L goal นะ เป้าหมาย goal ที่นี่ว่าเป้าหมาย เป้าหมายของโปรเจกต์นี้คืออะไร ของโครงการนี้ โปรเจกต์ว่าโครงการ เป้าหมายของโครงการนี้เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะอะไร Release elephants back into the forest. Into the forest คืออะไร กลับคืนสู่ป่า Forest แปลว่าป่านะ forest แปลว่าป่า ปล่อยอะไร ปล่อยช้างนะ elephants แปลว่าช้าง เลือกยากเหลือเกินนะข้อนี้ เลือกยากเหลือเกิน เลือกยากเหลือเกินเพราะอะไร หนึ่งก็ปล่อยใช่ไหมปล่อยเพลง สองก็ปล่อยอะไร ปลดปล่อย ข้อสามก็ปล่อยเหมือนกัน ปล่อยอะไร ปล่อยข่าว ข้อสี่ก็ปล่อยเหมือนกันอะไร ปล่อยช้าง แต่น้องต้องเลือกสักแค่อันเดียวคืออะไร จะเอาอะไรที่มันมีความหมายเหมือนกับอะไร ตัวเหยื่อ The little girl คือเหยื่อใช่ไหม She is อะไร She is victim นะ victim victim แปลว่าอะไร เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายหรืออะไร พวกที่ได้รับลูกหลงจากเหตุการณ์ครั้งนี้ พวกตัวประกันพวกเนี้ย victim นะ คือพวกที่ซวยอะพูดง่ายๆนะ คนที่เป็นเหยื่อทั้งหลายแหละทุกประเภทเนี่ยคือ victim จะเอาอะไรที่มันมีความหมายเหมือนกับการปล่อยคนที่สุด เพราะอะไร คนก็คือเด็กในที่นี้แหละนะ อะไรที่มันเหมือนกับปล่อยคนนะ ปล่อยเพลงเหมือนปล่อยคนไหมไม่เอาอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะ ปล่อยแก๊สเหมือนปล่อยคนไหมไม่ใช่นะ ปล่อยคนเหมือนปล่อยข่าวไหมไม่ใช่ แล้วปล่อยคนเหมือนปล่อยช้างไหมพี่ถามว่าปล่อยคนเหมือนปล่อยสัตว์ไหมใช่นะ ข้อที่ตอบข้อนี้ครับ เพราะว่าปล่อยคนก็เหมือนปล่อยสัตว์ สัตว์ก็คือคน คนก็คือสัตว์อยู่วันยังค่ำแต่อาจจะเป็นสัตว์ที่อะไร เจริญนะครับ ข้อนี้จึงตอบข้ออะไรครับน้อง ข้อนี้จึงตอบข้อที่4นะครับน้อง ต่อกันเลยนะครับ ข้อที่23 ต่อกันเลยที่ข้อที่23เขาให้อะไรมา We were incomplete เขาเขียนคำว่า complete ใช่ไหม complete มีทั้งหลายความหมายใช่ปะ complete ในที่นี้คืออะไรไม่รู้ยังไม่บอกให้น้องไปเดาเองนะเดี๋ยวพี่จะบอกทีหลังแล้ว ต่อไปนี้พี่จะไม่บอกแล้วนะ พี่จะบอก choice ก่อนแล้วให้น้องหาว่านี้แปลว่าอะไรแล้วให้เทียบกันอีกทีนึง We were in complete agreement แปลว่าอะไร ข้อตกลง agree ธรรมดาเนี่ยแปลว่าอะไร agree verb แปลว่าอะไร แปลว่าเห็นด้วย พอมีคำว่า ment เนี่ยจึงเป็นนามใช่ไหมแปลว่าอะไร แปลว่าข้อตกลงหรือข้อเห็นด้วยนะ ข้อตกลง on the topic คืออะไร หัวข้อ topic แปลว่าหัวข้อ น้องเคยเล่นเว็บบอร์ดมา topic แปลว่ากระทู้ใช่ไหม เหมือนกันกระทู้หรือหัวข้อก็ได้ We were discussing discuss แปลว่า โต้เถียง อภิปรายนะ We were in complete agreement on the topic we were discussing เราเนี่ยก็ได้มาถึงจุดๆๆๆนะ ถึงข้อตกลงในหัวข้อที่เราได้วางเอาไว้ หรือได้โต้เถียงได้อภิปรายนะ ได้คุยกันไว้นั่นเอง มาดู choice กันก่อนนะ choice ข้อที่1 Jane's arrival came Jane's arrival คืออะไร การมาถึงของเจนใช่ไหม เจนมาถึงเมื่อไหร่ came as complete surprise for her family นะครับ Jane's arrival came as complete surprise for her family การมาถึงของเจมเนี่ยนะ เป็นอะไร เป็น complete surprise surprise คืออะไร ตกใจนะ ก็คือ surprise แหละแล้วน้อง for her family คืออะไรครอบครัวของเธอ แปลว่าเมื่อเธอมาถึงเนี่ยทำให้ทุกคนตกใจอย่างแรงใช่ไหม complete คืออะไร100% complete surprise คือแบบอย่างแรง อย่างมาก ตกใจแบบสุดๆนะแบบสุดๆ ข้อที่สอง The booklet is a complete guide to summer events in Oxford. Oxford หรือ Oxford ก็ได้ คือเมืองอะไร ก็คือเมืองอะไร เมืองแฮร์รี่พอตเตอร์นะ เมืองแฮร์รี่พอตเตอร์ เพราะว่าอะไร เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ใช้ถ่ายทำแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองเป็นเมืองมหาลัยนะ เป็นเมืองมหาลัยในประเทศอะไร ในประเทศอังกฤษนะ อังกฤษ The booklet ในที่นี้คืออะไร booklet แปลว่าอะไรครับน้อง booklet แปลว่าอะไร ก็คือพวกหนังสือเล็กๆอะไอพวกอะไรอะหนังสือแบบหนังสือสรุปอะไรเงี้ย อ่านเล่นๆแต่อะไร แต่ได้ความรู้ที่จะอะไร ที่จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งนะ ก็คือพูดได้คือเป็นหนังสือขนาดเล็กอะแหละ หนังสือสรุปนะ หนังสือสรุปขนาดเล็กแล้วกัน พี่ก็แปลไม่ออกแปลอย่างนี้แล้วกันดีดีสุดแล้วนะ The booklet is a complete guide. Complete guide นี่คืออะไร นำทางได้ดีใช่ไหม นำทางได้หมดนะนำทางได้หมด To summer event คืออะไร กิจกรรมในช่วงอะไร ในช่วงหน้าร้อน กิจกรรมหน้าร้อน summer event นะ กิจกรรมหน้าร้อนในเมืองออกซฟอร์ดนั่นเอง หรือในเมืองออกซฟอร์ดก็ได้ The booklet is a complete guide to summer events in Oxford. ข้อที่ 3 The book หนังสือ which comes complete with a CD หมายความว่าไง มากับนะ cost 350 บาทคือราคานั่นเอง ราคา 350 บาทนะ ราคา 350 บาท หนังสือที่มากับอะไร ที่มากับซีดีคืออะไร มาเป็นชุดนั่นแหละ มาเป็นชุด มาเป็นชุด ก็คือมาเป็นชุดนะ complete แปลว่าชุด ข้อที่ 4 The construction of this building will be complete at the end of the year. การก่อสร้างตึกนี้ การก่อสร้าง building แปลว่าตึกนะครับน้อง building แปลว่าตึก will be complete จะเสร็จสิ้น complete แปลว่าเสร็จสิ้น at the end of the year ในช่วงปลายปีนี้ at the end ก็คือพวกอะไร December แหละ เดือน 12อะนะ December ปลายปีนี้ อันไหนที่ตัดได้เลย เห็นแล้วตัดได้แน่ๆคืออะไร3กับ4ใช่ป่ะ will be complete เสร็จสิ้นในที่เนี้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าในที่นี้เนี่ย will be in complete agreement คืออะไร ข้อตกลงบรรลุนะ แปลว่าบรรลุข้อตกลง หรืออะไร สุดๆนะ คืออะไร คือก็คุยกันมาเรื่อยมาใช่ไหมคุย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 สมมติอันนี้คือเต็ม100%นะ อันนี้คือ0%อันนี้ศูนย์ก็เริ่มมาคุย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 จนอะไรจนเห็นด้วยกันใช่ไหมปึ้งเต็มร้อยแล้วเห็นด้วย agree ก็คือเต็ม100%นะสุดๆนะ บรรลุนะ3กับ4ไม่ได้นะ เพราะว่า complete ในที่นี้คืออะไร มันมาเป็นชุดอะมันหนึ่งแถมหนึ่งอะมาเป็นชุดไม่ได้นะ มันไม่ได้แปลว่าสุด ข้อที่ 4 ก็ไม่ได้เสร็จสิ้นเหลือ1กับ2 The booklet is a complete guide to summer events in Oxford กับข้อ1 Jane arrival came as complete surprise หมายความว่าไงต่อข้อที่ 1 Jane arrival came as a complete surprise for her family.
คือตกใจแบบสุดๆอะไม่นึกไม่ถึงว่าเจนจะมาถึงตอนนี้นะ ทุกคนตกใจอะโอ้โหแทบเป็นลมนะแทบจะเป็นลมหัวใจวายกันตายเลยนะมาถึงที คือแบบอย่างมากนะอย่างมากอย่างมากข้อที่สองไม่ได้ complete guide หมายความว่าไง ก็แค่นำทางได้หมดหมายถึงว่าครบครันอะ complete ในที่นี้ว่าครบครันมันไม่ได้แปลว่าอะไร ไม่ได้แปลว่าบรรลุหรือแปลว่าสุดๆนะแปลว่าครบครันเฉยๆไม่ได้มี emotional อะไรเลยนะข้อนี้จึงตอบข้ออะไรครับน้อง ข้อนี้จึงตอบข้อที่ ข้อนี้จึงต้องตอบข้อหนึ่งนะครับ